อ่าสำหรับคนที่ถามหากบด้วยครับกบ อ่าปีนี้บ่ขายบ่ได้ขายนะครับบ่ได้ขาย เพราะว่าเสียไว้เป็นพ่อแม่พันธุ์ก่อนนะครับ มันสิเบิดนะครับ นะ เดี๋ยวอัน เสียไว้เป็นพ่อแม่พันธุ์ปีหน้านะครับ เพราะว่าพันธุ์นี่มัน มันคล้ายๆกบนามันค่อนข้างหายากถ้าเกิดเป็นพันธุ์พันธุ์ที่เป็นตัวขาวๆนะมันมันหาง่ายนะครับ พันธุ์นั้น นะครับแต่ว่าบ่เป็นที่นิยมนะครับน้ำบ้านเฮาเนาะแต่นี่มันที่ออกหัวเขียวเลยนะหัวเขียวตัวดำนะครับคล้ายๆกบนานะครับผมจะเอาไว้เป็นพ่อแม่พันธุ์ก่อนเด้อครับเด้ออันบ่ได้ขายแต่ว่าขายแต่ปลาดุกนะครับปลาดุกปลาดุกกิโลละเก้าสิบบาทนะครับ อ่ากบเนี่ยมันสิกิโลละร้อยยี่สิบนะครับแต่ว่าผมบ่ได้ขายนะครับ ขอไว้เป็นพ่อแม่พันธุ์ก่อนนะครับ ปีหน้านะครับสิจำหน่ายลูกกบนำนะครับ กบกิโลนะครับถ้ามีความต้องการอีหลีนะครับก็สิขายเป็นกบกิโลนำนะครับ อันนี้ก็ใหญ่เต็มที่นะครับเต็มที่แล้วสมมติว่าขายกับรุ่นนี้แหละครับขายได้นะครับ เนี่ยรุ่นนี้เลยนะครับขายได้นะครับ แต่ปีนี้เอาไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวเป็นพ่อแม่พันธุ์กันปีหน้าค่อยว่ากันนะครับ เทคนิคเลี้ยงกบด้วยครับผู้ใดเลี้ยงกบนั่นอย่าไปล้อมด้วยผะแยงเขียวเด้อหรือว่า บางคนก็เห็นผะแยงเขียวลอยอยู่ในน้ำนะครับมันบ่อยู่นะครับฝนตกมันห่าวนะครับมันปีนออกเด้อกบมันบ่ได้โดดมันปีนนะครับ ต้องล้อมแบบนี้นะครับ นี่กระเบื้องนะครับ ถ้าเกิด อันล้อมด้วยผ้าเขียวนั่น กะสมควรเป็นแบบมุงนะครับคือมีหลังคาขอบพร้อมนะครับเป็นแบบมุง กบสิบ่ปีนออกนะครับ ถ้าถ้าฝนบ่ตกมันก็บ่เห็นการปีนการเต้นหรอกแต่ถ้าเกิดฝนตกหนักๆนะครับมันหาวนะครับมันสิปีนนะครับกบบ่โดดแต่ว่ากบปีนออกนะครับต้องระวังเรื่องนี้นะครับสำหรับผู้ใดอยากเลี้ยงกบเด้อครับเด้อ ต้องใส่กระเบื้องเท่านั้นล้อมครับถ้าเกิดเฮาเป็น บ่อกระชังบกกระสมควรมีหลังคาคือว่ามีมีไข่ไข่มุงนะครับเป็นมุงนะครับถ้าเกิดเฮาเลี้ยงในบ่อกระชังลอยน้ำนะครับในสระ กระสมควรเป็นแบบมุงคือกันนะครับกบมันปีนครับมันมีเล็บนะกบปีน